สวัสดีค่ะ Phone Phone Freestyle ค่ะ วันนี้พามาเลาะถนนคนเดินตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ ก็จะขอมาดูมาชมนะคะ ร้านหมูปิ้งเจ๊จีนะคะ หมูปิ้งหกบาท ไก่ปิ้งหกบาท ตับสิบบาท แล้วก็พร้อมข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่น้ำจิ้มนะคะ หมูปิ้งค่ะ นี่อยู่บนเตานะคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ แถวยาวเลยนะคะ ต้องใช้ความไวในการปิ้งย่างนะคะ นี่นะคะ สดๆใหม่ๆ หอมๆค่ะ มีไก่ มีตับนะคะ มีตับ มีหัวใจ แล้วก็เนื้อไก่นะคะ นี่นะคะ ขายกันอยู่ที่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปู ช่วงเย็นนะคะ ถนนคนเดินค่ะ เจ๊จีก็กลับนะคะ
ข้าวไหมครับ
ปิ้งย่างนะคะ
ข้าวเหนียวหกห่อครับ ข้าวเหนียวหก
นี่นะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
เริ่มเลยจ้าหกบาทสิบบาท
เอาข้าวเหนียวสองห่อ
ข้าวเหนียวสอง
นี่นะคะ ตัดแต่งนะคะ ที่ที่ดำๆนะคะ ตัดทิ้งค่ะ มีอุปกรณ์ไว้นะคะ กรรไกรค่ะ นี่ค่ะ ร้านหมูปิ้งเจ๊จีนะคะ
สามสิบครับ
หมูปิ้งหกบาท ไก่ปิ้งหกบาท ตับไม้ละสิบ แล้วก็ข้าวเหนียวห้าบาทค่ะ ก็ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะคะ
ของครับ บาท บาท เอาป่ะ
นี่นะคะกำลังร้อนๆเลยค่ะ ไอความร้อนขึ้นนะคะ ต้องใช้ความไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าย่างแถวยาวเลยค่ะ เจจีก็รีบกลับนะคะ ย่าง ย่างคนเดียวนะคะ อีกคนนึงก็รอตัดแต่งนะคะ
ไม่ชอบไหมยังไม่หมดครับ ชอบสีไหน เอาสีอะไร
นี่นะคะ นี่ลงใหม่นะคะ สีเหลืองสวยค่ะ ก็จะมีหมูปิ้ง ตับ แล้วก็ เนื้อไก่ แล้วก็หัวใจค่ะ
เอาทั้งหมดสาม
แวะมาเที่ยวชมเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะ ขายอยู่ที่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปูค่ะ